ครับเรามาพูดถึงเรื่องของคำว่าผู้ประสบภัยนะฮะในกฎหมายประกันภัยกันบ้างนะครับผู้ประสบภัยในความหมายของกฎหมายประกันภัยคือ เอ่ออยู่ในมาตราสี่ครับมาตราสี่ของพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ ก็คือผู้ซึ่งได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยชีวิตนะครับ ร่างกายแล้วก็อนามัย เนื่องจากรถที่ใช้อยู่ รถที่ใช้นะครับ หรือหรืออยู่ในทางหรือเนื่องจากสิ่งที่บรรทุกหรือติดตั้งในรถนั้น นะครับ นั่นหมายรวมถึงทายาทโดยธรรมของผู้ประสบภัยซึ่งถึงแก่ความตายนะ คือคำว่าประสบภัยในที่นี้เนี่ยครับก็บอกแล้วนะครับว่าในความหมายของประกันภัยเนี่ยก็คือ ผู้ซึ่งได้รับผู้ที่ได้รับอันตรายในเรื่องของถึงแก่ความตายคือเสียชีวิตนะครับ ร่างกายคือเสียแขนเสียขาบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บเล็กน้อยหรือบาดเจ็บอะไรเนี่ยคือต่อร่างกายนะครับแล้วก็ต่ออนามัยนะครับเช่น เดินเหินไม่สะดวกนะครับซึ่งเป็นผล นะครับเดินเหินไม่สะดวกเช่นเป็นเป็นผลมาจากการที่ถูก ชน ในทางที่สัญจรนั้น นะครับ หรืออาจจะเกิดจาก สิ่งที่บรรทุกอยู่เช่นเราเดินตามรถสิบล้อนะครับ ดูฟุตบาทนี่นะครับดูจะเป็นฟุตบาทรถก็ขับมาอยู่ในทางถนนเนี่ยปรากฏว่าเหล็กหรือไม้เนี่ยร่วงหล่นลงมา และโดนเราบาดเจ็บอาจจะเสียชีวิต หรืออาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรืออาจจะทุพพลภาพหรือบาดเจ็บสาหัส อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยครับ และ ผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับยังรวมถึงทายาทโดยธรรมของผู้ตายถ้ากรณีที่ว่า ผู้ผู้นั้นนะครับคนผู้นั้นเนี่ยเสียชีวิตนะครับทายาทก็จะถือเป็นผู้ประสบภัยย่อมได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนหรือรับเงินจำนวนหนึ่งได้จากบริษัทประกันภัย นะครับ นั่นรวมถึงประกันชีวิตด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ชัดเจนมากนะครับคำว่าผู้ประสบภัยนะผมจึงเน้นย้ำว่าผู้ประสบภัยเป็นใครบ้าง และคุณจะได้เงินต่อเมื่อคุณต้องประสบเหตุ จากรถหรือสิ่งที่บรรทุกมานะครับทำให้คุณนั้น เกิดเหตุบาดเจ็บเสียชีวิต พิการนะครับหรือบาดเจ็บเล็กน้อยหรือบาดเจ็บสาหัส สามารถได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนและได้รับเงินจำนวนหนึ่ง นะรวมถึงทายาทที่จะเป็นลูก สามีภรรยานะครับถ้าเราเสียชีวิตลูกหรือสามีภรรยานะครับหรือคู่สมรสหรือทายาทต่างๆเหล่านั้นเนี่ยในกฎหมายมรดกเนี่ยหกขั้นเนี่ยก็ย่อมจะได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนแทนผู้ตายด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ประสบภัยอันนี้ผมจึงจั่วหัวไว้ก่อนว่า เป็นใครและจะถือว่าเป็นผู้ประสบภัยที่จะได้รับเงินหรือไม่อย่างไรครับ นั้นในคลิปนี้ชัดเจนมากเรื่องของผู้ประสบภัยนะครับ ใครที่เห็นว่านะครับท่านใดที่เห็นว่าคลิปเหล่านี้มีปัญหาอ่ามีมามีประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์มีสาระที่ดีๆนะครับช่วยกันแชร์ต่อๆไปในเฟซในเพจใน TikTok ใน ไลน์ ของท่านด้วย นะครับในกลุ่มของท่านด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถ ฝากคำถามพิมพ์คำถามทักมาได้เลยเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมการคุมราคาการเสนอราคาการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์หรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนปัญหาเกี่ยวกับบริษัทประกันภัยหรือการเรียกร้องค่าสินไหมต่างๆนะก็ทักผมเข้ามาได้เลยนะครับ และช่วยกันแชร์คลิปนี้ต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านต่อไปด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับจะ ผมพูดล่วงและพูดจั่วหัวไปแล้วเป็นเรื่องของผู้ประสบภัยนะฮะ หลังจากนี้คลิปต่อไปเนี่ยผมจะลงลึกในรายละเอียดว่าผู้ประสบภัยเนี่ยมีอะไรอีกมากมายเยอะแยะเลยนะฮะเนื้อหาสาระเกี่ยวกับผู้ประสบภัยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ